ขอดูก่อน ขอดูก่อน ว้าว เก้าบาท มุมนี้ อีก เก้าบาทนะคะ โอ้ย สุด สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราตื่นแต่เช้าจะไปเก็บขวดกันที่ริมแม่น้ำรัวค่ะ ตอนนี้เวลาตีสี่สี่สิบห้านาทีค่ะ ตื่นแต่เช้าไปเก็บขวด เมื่อวานเราไม่ได้ไปเก็บขวดตอนเย็นนะคะ วันนี้แฟนบอกว่าอย่างนั้นเราไปตอนเช้ากัน ตอนเช้าเราก็จะได้เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แล้วก็เราก็จะได้เดินเก็บแบบสบายๆ ถ้ามีขวดเหลือให้เราเก็บนะคะ แล้วก็มีน้องก็สงสัยก็จะมาตอบในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าพี่วรุตาทำไม เอ่อ ตอนสามทุ่มยังดูสว่างอยู่เลย แล้วมันจะตอนเช้าจะสว่างตอนไหน คือบรรยากาศ ที่นี่ตอนหน้าร้อนแบบนี้นะคะ นี่คือ กลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่มืด บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตอนสว่างก็ ก็เริ่ม คือมันสว่างทั้งคืนนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นแสงสว่าง ก็จะมากยิ่งขึ้น ก็คือหมายความว่าคือทั้งคืนความมืดมิดก็ได้แต่เพียงเท่านี้ละค่ะ คือไม่มืดสนิทเหมือนกับบ้านเรา แต่ แต่เป็นแบบนี้ละค่ะ ก็เรียกว่าครึ่งครึ่ง ครึ่งมืด ครึ่งเช้า บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ทั้งคืนค่ะ ก็พี่วรุตาก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็คือ คือสว่างได้ คือมืดได้แค่นี้ สำหรับตอนกลางคืนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามา อ่า สอบถามเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปเก็บขวดกันด้วยกันนะคะ อย่าลืมเอาถุงมาด้วยนะคะ แล้วก็มาเดินด้วยกันมาสูดอากาศริมแม่น้ำรัวยามเช้าด้วยกันค่ะ ไปกันเลย
Auf dem Mülleimer steht schon
แฟนบอกว่าเธอ ฉันไม่เห็นขวดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ก็ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ขอคลิปนี้เป็นคลิปแห่งความสุขให้กับทุกๆท่านค่ะ แฟนบอกว่าเรามาถ่ายกันไหมว่างั้น มันก็คงจะไม่มีเหลือให้สำหรับเรา เพราะว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะคะ เขาเอารถมาเก็บแล้วเขาก็เก็บแบบ คือเดินไปส่งมาใหม่ เดินไปส่งมาใหม่ เดินไปส่งมาใหม่ จน <laughs> จนตอนนี้ เราก็มีความรู้สึกว่า เราเดินมาที่ริมแม่น้ำรัวแทบจะ ไม่ไม่ไม่เจอขวดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาขยันมากกว่าเรา เราขยันน้อยกว่าเขา เราก็ เราก็ไม่ได้ วันนี้เราก็เลยมาลองเสี่ยงเอาตอนเช้าดูนะคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ริมแม่น้ำรัวกัน เพื่อที่เราจะได้เก็บที่เหลือจากส่วนที่เขาเก็บ เพราะว่าถ้ามาเก็บพร้อมกัน แล้วมันก็คงจะไม่ได้ อย่างนั้นก็ไปลุยด้วยกันกับบรรยากาศยามเช้า วรุตาอยากจะให้ดู คือที่สีขาวๆอยู่ตรงหน้านั้นนะคะ เป็นไอน้ำค่ะ ไอน้ำที่เขาขึ้นมาเหนือหญ้า วรุตาขอดูมุมนี้นิดนึง แฟนวรุตาไปอยู่มุมโน้นค่ะ เราก็มาดูมุมนี้นิดนึง อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปแห่งความสุขของทุกๆคน นั่นก็คือการได้ตื่นมาตอนเช้า แล้วก็ได้มาชมบรรยากาศริมแม่น้ำรัวด้วยกันค่ะ ถ้าได้ขวดด้วยก็จะยิ่งมีความสุข แต่ถ้าเกิดไม่ได้ขวดก็ขอให้ทุกๆท่านได้มีความสุขด้วยนะคะ ความสุขที่ได้ดื่มด่ำกับ กับสิ่ง ที่อยู่ตรงหน้าของเรา วรุตามีความรู้สึกว่าตรงนี้จะต้องมีคนมานั่งแบบ เขาเรียกว่าเยอะมากเลย เพราะว่าหญ้าเรียบไปหมด แต่ ดูสภาพไม่มีขวดเหลือเลยค่ะ ไปกันค่ะ อากาศยามเช้าแบบนี้เย็นมากๆเลยค่ะ วรุตาก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาว เมื่อกี้คุยกับแฟนว่า เรามาเก็บขวดเสร็จแล้ว เราไปนอนต่อกันนะเธอ <laughs> เดี๋ยววรุตาแวะให้ดู พระอาทิตย์กำลัง ขึ้นกำลังแสงพระอาทิตย์กำลังเริ่ม ส่องออกมาจากข้างล่างแล้วค่ะ ท่านกำลังฉายแสง วันนี้จะเป็นวันที่ ร้อนมากจากที่ฟังพยากรณ์อากาศนะคะ ประมาณสามสิบกว่าองศา เฮ้ย ตื่นกันแล้วเหรอ ตีห้าเขาตื่นกันแล้วค่ะ โอ้ยเหรอ วรุตาคิดว่าวรุตาจะได้แบบ เออ เขาเรียกว่าไงอะ ได้เก็บขวดแบบสงบสงบ เขาตื่นกันแล้วค่ะ เปิดเพลงแล้วค่ะ อุ้ยนี่ยังไม่ถึงตีห้าเลยนะคะเนี่ย ก็ ฟังเสียงนกกันค่ะ นกก็ตื่นแล้ว คนก็ตื่นแล้ว แล้วขวดล่ะ นอนรอวรุตากับแฟนอยู่ใช่ไหม อุ้ยวรุตาเจอเชอรี่ นี่เชอรี่ เอ่อ เขาเรียกเชอรี่นกนะคะ Vogelkirsche ค่ะ ลูกเขาจะเล็ก อุ้ยวรุตาเจอนี่ อุ้ยตอนเช้าๆเจอของกินนี่สุขใจ นี่ลูกอาเซลนัทนะคะ อุ้ยเต็มเลยมุมนี้วรุตารู้แล้ว เดี๋ยวจะได้มาเก็บนี่ค่ะ ลูกอาเซลนัท เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะลูกของเขา อุ้ยเต็มไปหมดเลยลูกห้อยๆนี้ล่ะค่ะอุ้ยพระเจ้าพระคุณเฮ้ย ทำไมเยอะมากขนาดนี้ ดูนี่นะคะ เต็มไปเยอะมากแล้ว ต้นเตี้ยด้วย เดี๋ยววรุตาจำเอาไว้ต้นนี้ เดี๋ยวก้อยมาเก็บอาเซลนัท อาเซลนัท เมื่อก่อนเราจะมี ต้นที่เรา อุ๊ยอุ๊ยตกหลุม ตกหลุม ตกหลุมอีกแล้ว โอ้ย ตกหลุม โอ้ย ตกหลุมแบบนี้วรุตาไม่ค่อยชอบเลยค่ะ ขามันจะแพงเอา คนก็ยังนอนอยู่บางครั้งเราก็ต้องเงียบเงียบ ไปเก็บแบบเงียบเงียบ วรุตาเหมือนมีความรู้สึกตัวเองจะเจอแล้วนะคะ ขอเก็บนะคะ ขวดหนึ่ง ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ วรุตาเจอขอเก็บก่อนนะคะ วรุตาเจออีกขอเก็บก่อนค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ ขอเก็บก่อนนะคะ แฟนเก็บ อยู่แต่ได้ไม่เยอะค่ะ โน่นค่ะ Dosen nur?
Eine Flasche, drei Dosen, aber zwei zum Matsch da. Also.
เดี๋ยว ไปค่ะ เมื่อกี้วรุตาไม่กล้าพูดเสียงดังเพราะว่าเขากำลังนอนอยู่ค่ะ อุ้ยน้ำแข็ง ที่เขาเอามาทิ้งไว้ค่ะ โอ้
Nee, nee, der hat ja alles richtig gut abgeräumt.
เมื่อวานคนก็เยอะนะคะ เขาเก็บกันไปเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ไม่มีเลย ของแฟนก็ได้ไม่เยอะ ของวรุตาเมื่อกี้ก็ได้แต่กระป๋องก็ถือว่าโอเคค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ อย่าเพิ่งท้อกันนะคะ มาเดินเป็นเพื่อนกับเราด้วยกันค่ะ กับบรรยากาศริมแม่น้ำรัวในยามเช้าแบบนี้ นู่นแฟน เก็บค่ะ พร้อมกับเจ้าเป็ด เจ้าเป็ดน้อย นู่นแฟนเก็บค่ะ ก็ได้ห้าขวดค่ะ โอ้ยนี่เจ้าเป็ดน้อย ฮะ ไป เราเดินกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้าได้ยินเสียงน้ำไหล สดชื่นมากๆเลยค่ะ ดูไอน้ำที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะคะ บ่งบอกถึง ความชุ่มฉ่ำ ของของน้ำ ที่อยู่ในพื้นดินค่ะ โกดจุฬาลำพาค่ะ วรุตาเจอสามบาทอยู่มุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ เดินต่อเลยค่ะ วรุตาเจอมุมนี้แจ็คพอตขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ เดินต่อเลยค่ะ เสียงเป็ดน้อย กาบกาบกาบแต่เช้าดูนี่นะคะ บรรยากาศยามเช้า ครอบครัวเป็ดน่ารักมากๆเลยค่ะ วรุตาให้ดูรอบๆนะคะ ท้องฟ้าก็มีนกบินไปเมื่อกี้ค่ะ สุดลมหายใจก้าวปอดกันลึกๆนะคะ โอ้ยดูนกกำลังบินไป สวยจังค่ะ ยามเช้าแบบนี้ วรุตาได้เต็มถุงแล้วค่ะ ไปกันต่อ แฟนวรุตาอยู่ด้านหน้า ที่เป็นสีขาวๆนั่นนะคะ หมายความว่า เป็นไอน้ำที่ระเหยมาจากพื้นดินนะคะ เวลาตอนนี้ประมาณตีห้า อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศตอนตีห้าที่นี่นะคะ แล้วก็มีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งมุมโน้นแล้วค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อ มาช่วยลุ้นมาส่งกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยววรุตาจะให้ดูอะไร นี่คือรองเท้าที่เขาทิ้งไว้อีกแล้วนะคะ เป็นรองเท้าหนังที่สวยมากๆเลยค่ะ ของยี่ห้อทัมมาริส มีคนเขาทิ้งอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยังสวยอยู่เลย เบอร์สามเก้า แต่ก็ทิ้งค่ะ ของที่นี่นะคะ เยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ ตอนนี้ แสงไฟยังสว่าง แล้วก็แสงทองก็กำลังโผล่มาจากมุมนู้น กำลังส่องให้เราได้เห็นทางได้มีความหวังในชีวิต อย่างนั้นวรุตาก็อย่าสิ้นหวัง เราก็ต้องเดินต่อไป ขยะมีวางกองไว้เต็มทุก ทุกถังขยะเลยค่ะ เราก็ต้องคอยมองดูเอานะคะ ริมแม่น้ำรัวคือสถานที่ที่ทุกๆคนมาหาความสุขกับธรรมชาติ ก็เลยบางครั้งจะกลายเป็นแหล่งที่ มีความไม่เรียบร้อย วรุตาเจอเก้าบาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังโผล่ ดูขยะตอนนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ วรุตาเจอขวดพลาสติก แบบนี้ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจแต่ขอหยิบดู นี่ค่ะ เมื่อไม่มั่นใจก็รู้เลยว่าไม่มีค่าขวดค่ะ ไม่มีเลยค่ะ มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยค่ะ วรุตาเจอสามบาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ ไปเดินต่อเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้าแบบนี้ มองซ้ายมองขวา เห็นแต่นู่นวรุตาเห็นแวบๆ นั่นคือรถพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยามไหนเราก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ป่วยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไปเดินกันต่อเลยค่ะ ขยะเต็มไปทุกจุด เจ้าหน้าที่เขายังไม่มาเก็บค่ะ เต็มไปหมดเลย วรุตาเจอเก้าบาทค่ะ รีบเก็บก่อนค่ะ ถึงจะแบนตะและแต่แต่ก็เก็บค่ะ เดินต่อค่ะ กับบรรยากาศยามเช้ากับวรุตาด้วยกันนะคะ เมื่อไม่มีก็เดินต่อเลยค่ะ การเดินเก็บขวดยามเช้าแบบนี้ วรุตาชอบนะคะ ชอบตรงที่ว่ามัน คนไม่เยอะไม่วุ่นวาย แต่เมื่อมันไม่เยอะไม่วุ่นวาย จำนวนขวดที่จะมีให้เราเก็บมันก็น้อยลงไปด้วยค่ะ ก็เลยต้อง ก็ต้องเสี่ยงดูเอานะคะว่า จะอย่างไร สามีเดินมาทางนู้นแล้วค่ะ เรามาชนกันแล้ว เขาก็มีแค่ถุงดำยังไม่เต็มเลยค่ะ แสดงว่าข้างในก็มีแค่ ขวดไม่กี่ขวดเอง นี่ละค่ะนกเวลาแบบนั้นเขาก็จะ มาจิกถุงมาหาอาหารค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกๆจุดเราจะเห็น ขยะเต็มไปหมดก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บในวัน ถัดไปนะคะ นี่คือสภาพยามเช้าๆแบบนี้ค่ะ ทั้ง ขวดเหล้าขาวเหล้าอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ วรุตารู้สึกเหมือนตัวเองจะเจอขวดโคคาโคล่าหนึ่งขวด นี้ค่ะ ห้าบาท ขอเก็บก่อนค่ะโคคาโคล่า วรุตาเจอป้ายนี้อีกแล้ว นี่ค่ะ นี่คือเก้าบาท เก้าบาทแบบนี้นะคะ วรุตาก็ไปหาขวดของเขา แล้วก็เอาป้ายนี้ไปแปะ วรุตาก็จะได้เก้าบาทมาแล้วค่ะ อย่างนั้นขอเก็บนะคะ เดินต่อเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้า ก็จะ มีความสงบแบบนี้ค่ะ เก้าอี้ นั่งของผู้คน ก็มีแต่ความว่างเปล่าค่ะ เดินต่อมองซ้ายมองขวา ตรงลานจอดรถบางครั้งคนก็ก็เอามาทิ้งเอาไว้ วารุตาขอดูนิดหนึ่งค่ะ ดูใกล้ๆเมื่อไม่มีเราก็เดินต่อเลยค่ะ วันนี้มาเดินยาวๆมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้ากับวารุตาด้วยกันนะคะ อุ้ย เจอใครเนี่ย สามีค่ะ สามีบอกว่าไม่มีไปทางโน้นเลยจ้าเธอว่าอย่างนั้น งั้นก็ไปเลยจ้า แฟนบอกว่าไม่มีเลยเธอ ไม่มีจริงๆเลย เมื่อไม่มีเราก็เดินต่อ เราได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นค่ะ วารุตาเจอหกบาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ แสงพระอาทิตย์สาดส่องกระทบกับตัวตึกสวยมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ เราเดินกัน เราก็มาอยู่ที่ Stadtgarten Stella อีกแล้วนะคะ ไปเดินกันค่ะ บรรยากาศยามเช้าแบบนี้ เงียบ สงบ วารุตาชอบค่ะ วารุตาเจอแจ็คพอตคู่เลยค่ะ สองขวดรีบเก็บเลยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ มุมนี้สะอาดสะอ้าน ไม่มีขวดไม่มีกระป๋องเลยค่ะ วารุตาเจอสามบาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ สามบาท ดอกไม้ยามเช้าสวยมากๆเลยค่ะ ไปเดินกันต่อค่ะ มุมนี้ก็ไม่มีใครมานั่งสะอาดสะอ้านทีเดียวเลยค่ะ วารุตามีความรู้สึกเหมือนตัวเองจะได้เก้าบาทไหมอะ ไม่ใช่เก้าบาทด้วยสิ เป็นสิบแปดบาท ขอให้ความฝันของวารุตาเป็นจริง ขอให้เป็นจริงนะคะ ขอดูก่อน ขอดูก่อน ว้าว เก้าบาท มุมนี้ อีกเก้าบาทนะคะ โอ้ย สุดยอด มุมนี้วารุตาได้สิบแปดบาทค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว วารุตาเจออีกหนึ่งกระป๋อง คิดว่าจะได้แค่สิบแปดบาท อยู่ใกล้ๆกันก็ได้อีกเก้าบาท โชคดีจังค่ะ เดินต่อกันเลยค่ะ ทุกๆที่นั่งของผู้คน นั่นก็คือความหวังของเราค่ะ ไปกันต่อเลย นี่ค่ะ ไม่มี ถ้าสะอาดนี่ก็คือไม่มีค่ะ ถ้ามีร่องรอย อุ๊ย ใครเอารถเข็นมาวางตรงนี้อีกแล้วอะ อุ้ย อุ้ย เป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะช่วยได้จริงๆเลยค่ะ เพราะว่านี่คือไกลมากจากที่ ที่ห้างนะคะ วรุตาเจอสามบาทอยู่มุมนี้ ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ ของโกคาโคล่าอยู่มุมนี้ ขอเก็บก่อนค่ะ นี่คือห้าบาทนะคะ เสียดายสามบาทแตกอีกแล้วค่ะ ว้าว วรุตาเจอนี่สามบาท โอ้ย เจอนู่นเก้าบาท ขอเก็บ ขอเก็บก่อนค่ะ นี่คือเก้าบาทมุมนี้เลยนะคะเนี่ย ขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะเก้าบาท นี่ค่ะ วรุตาได้เกือบเต็มถุงแล้ว ไปค่ะ ไปกันต่อ บางครั้งผู้คนเขาก็ เนาะ เอารถเอาอะไรมาแล้วก็ ไม่ ไม่คืนกลับไป อย่างที่อยู่ของเขาก็ น่าเศร้าเหมือนกันค่ะ บรรยากาศยามเช้า สดชื่นจริงๆ เห็นยอดสะเดาอ่อนๆแบบนี้วรุตาขอเก็บก่อนค่ะ ยอดสะเดาอย่าไปกินเยอะนะคะ ท้องเสียได้ง่ายนะคะสำหรับคนที่ธาตุอ่อนๆ วรุตากินไปวันก่อนโอ้ย ท้องเสียทั้งวันเลยค่ะ แค่เด็ดไปไม่กี่ยอด อ่า กินไม่กี่ยอดแค่นั้นเองนะคะ วรุตาได้แค่นี้แค่นี้นะคะ กินวรุตาข้อท้องเสียแล้วค่ะ แต่รสชาติของเขาอร่อยมาก เมื่อเห็นก็อดใจไม่ไหวขอเก็บหน่อยค่ะ พระอาทิตย์กำลัง ส่องแสงมาให้เราแล้วค่ะ ตอนนี้วรุตาอยู่มุมนี้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะมีมุมนี้ที่ดอกดารารัตน์จะขึ้นเต็มเหลืองสวยงามมาก อุ้ยวรุตาเห็น ชายหนุ่มเดินมาทางโน้น มาพร้อมกับแสงพระอาทิตย์เลยค่ะ ชายหนุ่มบอกว่าไปทางโน้นว่างั้น อ้าวไปก็ไป แสดงว่าเขาไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงกวักมือเรียกส่งสัญญาณไปทางนู้นเลยเธออุ้ยเจ้านกน้อย มีหนอนอยู่ใน ปากของเขา พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมา สวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศในยามนี้ นี่คือสีของสนามหญ้าที่โดนแดด แล้วก็อีกฟากนี้ก็คือความแรงของแสงพระอาทิตย์ที่มาส่องตรงนี้แรงกล้ามาก จนทำให้หญ้ากลายเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เวลาห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ พระอาทิตย์ท่านก็กำลังส่องแสงแรงกล้าขึ้นมาแล้วค่ะ บรรยากาศสวยจริงๆ วรุตาอดที่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งไม่ได้ค่ะ แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นตรงอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่มุมนี้ นี่คือความแสงสว่างที่สาดส่องมาให้เราได้อยู่บนโลกนี้ ได้อยู่กันแบบมีความสุขค่ะ แล้วก็ส่องมากระทบกับตัวอาคารแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงนาฬิกา บอกว่าหกโมงเช้าแล้วนะเธอ เมื่อหกโมงเช้า ก็เราก็เจอนี่ค่ะ ขอภาวนาเป็นเก้าบาทนะคะ ขอดูก่อนค่ะ เก้าบาทไหม อุ้ยเก้าบาทโชคดีขอบคุณมากค่ะ สามบาทอยู่มุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ นู่นอีกสามบาท มุมนี้หกบาทเลยค่ะ สำหรับวันนี้ วรุตาก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเดินกับเราทุกวัน ขอบคุณมากๆค่ะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของเราต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราทั้งคู่ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย